เราเข้าใจว่าการ ที่ลุกทุกคนลุกขึ้นมา มันมีการต่อสู้ทั้งความเป็นกระเทยด้วยความเป็นความหลากหลายทางเพศด้วยความเป็นคนไทยด้วยความเป็น พื้นที่ของอาชีพที่ถูกกดทับและก็ยังไม่ถูกกฎหมายด้วยมันจึงเป็นภาพ ที่ เป็นอย่างเมื่อวานค่ะ
ต้องยอมรับว่ากระเทยไทยรักกันจริงๆ คือเหมือนกับว่าเรารักแล้วก็สามัคคีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความสามัคคีความหวงแหนหรือต้องการที่จะปกป้องกันเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดภาพเหตุการณ์เมื่อคืน
ต้องบอกว่าทุกคนมาชุมนุมโดยไม่มีอาวุธนะคะก็อยู่แล้วเป็นการชุมนุมโดยสงบแต่ว่ามันก็มีความเกรี้ยวกราดมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วมันก็อาจจะมีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งครูก็เชื่อว่าในบางกรณีก็มีการเข้าใจผิดเลยๆก็อาจจะพูดคุยกันได้ใช่ไหมคะแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับรายบุคคลซึ่งอันนี้ครูก็คงให้ความเห็นได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากฎหมายประเทศเราเนี่ยในเรื่องการ เหมือนคุ้มครองเนี่ยมันดูอ่อนแอมากเกินไป คนก็จะใช้กฎหมู่ในการตัดสินใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกกันว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่คือในวินาทีนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่มันเกิดการยั่วยุกันแล้วก็มันเหมือนอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ นะคะมันก็เลยเกิดตรงนี้ได้มันเหมือนกับว่าพอกฎหมายเราอ่อนแอแล้วเนี่ยชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นง่ายไปทุกเรื่องคือในเรื่องการ วีซ่า เรื่องการทำมาหากินเรื่องการครอบครองที่ดินหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเรามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว เราแล้วเนี่ย มีการทำร้ายคนไทยเราด้วยนะคะอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีชาวต่างชาติที่เตะ คนที่ไปนั่งตรงชายหาดอะไรเนี่ยค่ะที่ตุ้มได้ยินมาคร่าวๆนะคะแล้วก็มาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
มันเลยทำให้เราเอ๊ะ ทำไมเขาถึงกล้าที่จะมาทำเรื่องรุนแรงหรือมาใช้กำลังกับคนไทย ที่ทั้งที่เขาอยู่ในประเทศไทยเราเขาอาจจะคิดว่าฉันมีเงิน พอตำรวจจับเงินฟาดไปจ่ายเงินก็จบหรือเปล่า เขาก็อาจจะพูดว่า
อืม
เหมือนกับประมาณว่าจับไปแล้วกลับมาเขาก็ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทุกคนหลายคนอาจจะคิดเหมือนตุ้มว่า เขาอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเรา ตัดสินใจทำใช้ความรุนแรงหรือใช้กฎหมู่ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เขาหลาบจำ หรืออาจทำให้เขาแบบว่าไม่กลับมาทำในเรื่องพวกนี้อีก แต่ตุ้มก็ไม่ได้ว่า
ค่ะ
นะคะว่าทุกคนจะต้องคิดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากฎหมายมีความเป็นธรรมตัดสินผิดตัดสินถูกแล้วก็ผิดว่ากันไปตามผิดถูกว่ากันไปตามถูกให้เขาได้รับโทษ ตามที่เขากระทำความผิด อันเนี้ยตุ้มมองว่ามันก็จะไม่ค่อยมันจะช่วยลดในเรื่องการใช้กฎหมู่มากกว่ากฎหมายอุ๊ยทำไมทีฉันโดนกระทำหรือว่าพี่น้องฉันโดนกระทำเนี่ยตำรวจอยู่ไหน ทำไมมาปกป้องไม่ทันแต่ทำไมแบบว่า พอ คนอื่นจะไปทำร้ายคนที่กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นฆ่าข่มขืนหรือไปลุมตีลุมอะไรเขาทั้งๆที่เขาไม่ผิดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกปกป้อง หรือไปปกป้องเขาไว้ มันเหมือนกับทำให้เห็นว่าสิทธิแต่ละคนมันไม่เท่ากันน่ะ กลายเป็นว่าตำรวจไปใช้สิทธิในการปกป้องผู้ร้ายมากกว่าปกป้องคนที่ถูกกระทำหรือเปล่า อันนี้มันก็เลยทำให้เกิดกฎหมู่แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายทุกครั้งที่ มีการทำแผนหรือมีการ ที่ตำรวจลงพื้นที่เนี่ยตุ้มมองว่าบางครั้งมันช้าไป ช้าไปจริงๆควรจะมีสายตรวจ ควรจะทำงานอะไรที่เร็วกว่านี้ไม่ใช่ว่าให้ประชาชนต้องมานั่งตัดสินใจอะไรกันเองแบบนี้ค่ะอาจจะต้องฝากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยนะคะที่ อาจจะต้องลงพื้นที่ให้เร็วกว่านี้แล้วก็ จัดการปัญหาพวกนี้ให้เด็ดขาด มากกว่านี้รับรองว่าปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเราน้อยลงค่ะ
คงไม่ได้ฝากอะไรเพราะว่า ก็สัญญาว่าจะผลักดันเรื่องกฎหมายคุ้มครองพนักงานบริการทางเพศให้เกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่ว่า เราก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่การมีการปัดกฎหมายคำนำหน้านามตกไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็มีหลายด้านที่มันเป็นเรื่องของการเมืองเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่อง behind the scene มากๆที่ คนนี้เอาคนนี้ยังไม่เอาคนนั้นเอาคนนี้ยังไม่เอาด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำนำหน้าตามสมัครใจแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับการบริการทางเพศอย่างถูกกฎหมาย ในฐานะผู้แทนราษฎรก็จะพยายามผลักดันมันให้ดีที่สุดแล้วก็ เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็คิดว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ